เอเลี่ยนตัวไหนวิ่งไวที่สุดในเกม Ben ten ตัวแรกอาจจะเป็นเบนวูเฟอร์ก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นหมาป่าใช่ไหมทุกคน มันก็มีการกระโดดนะทุกคน ซึ่งมันก็ดูแบบเออไวใช้ได้ใช่ไหมหรือบางทีอาจจะเป็นไวมัดก็ได้นะ เออเพราะมันก็เป็นหมาเหมือนกันใช่ไหมดูดิ กระโดดได้ด้วย อืม เอ๊แต่มันก็ดูช้ากว่าเบนวูเฟอร์นะแหมอันนี้หมาบ้านอันนั้นหมาป่า หรือบางทีตัวที่เร็วที่สุดอาจจะเป็นแคนนอนโบก็ได้นะ นี่โอ้โคตรไวโคตรไวไวกว่ารถอีกนะเนี่ยทุกคนดูดิ เห็นอ้วนๆอย่างแคนนอนโบแต่พี่พิวนะจ๊ะน้อง ก็ดูต่อทุกหนึ่งไลค์และหนึ่งติดตาม เบนจะได้กินมันทอดแซบหนึ่งถาด หรืออาจจะเป็นพวกเอเลี่ยนสายความเร็วอย่างฟาสแท็กก็ได้นะ เออก็ไวใช้ได้นะ อาจจะไวประมาณแคนนอนโบเลยก็ได้นะเนี่ยดูดิโอ้โหโคตรเท่ทุกคนวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งของเมืองอย่างไวอะทุกคน หรือบางทีอาจจะเป็นเอเลี่ยนที่เขาบอกว่าวิ่งไวที่สุดอย่างเอ็กซ์ตร้าเรสก็ได้นะ ไปเลยโอ้ดู เป็นคลื่นเป็นคลื่นแบบโอ้ถึงอีกฝั่งของเมืองแล้ววิ่งเร็วประมาณความไวเสียงได้เลยดูคลื่นพลังดีโหหรือบางทีอาจจะเป็นตัวที่คนคาดไม่คิดอย่างเวบิ๊กก็ได้นะทุกคนไป let's go โอ้ดูโอ้ไม่กี่ก้าวแม่งข้ามถนนเอาถึงแล้วไวกว่า Accelerate อีกมั้งเนี่ยหรือว่าไวกว่านั้นก็เป็น Ultimate Way Big นี่ตีนยาวขึ้นโดหนึ่งสองแค่ใช้สองก้าวครึ่งนะทุกคนถึงอีกฝั่งโอ้วิ่งไวขนาดนี้ดูวิ่งข้ามภูเขายังได้ทุกคนเนี่ยสบายจัดโอ้วิ่งรอบเมืองแบบชิวๆเลยไม่ต้องกลัวอะไรเดินเดินชนตึกได้หมดเลยนะทุกคนชอบเอเลี่ยนตัวไหนคอมเมนต์มาดูคลิปเต็มต่อข้างล่างเลย